ยังไม่ทันเปิดกล้องอ่ะ ว่างเลยโชว์
มันหยุด
<laughs>
เอาเอามาเอาเอาโอ้ยทำน้อยๆมันไม่ถึงหรอก
เห็นเนี่ย
ไอ้อะ
พอแล้วแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องพอแล้วนะเดี๋ยวมันเยอะไป
แล้วน้ำมันจะเน่านะ อ่ะ
อืมก็เยอะ
เยอะไปเลยเยอะไปแล้ว
แต่นะป้าก็ว่างั้นนะ
<laughs> เยอะไป <laughs>
โหพอปลาทิ้งก็กระโดดขึ้นมาถึง
เอาว่าเหลือแต่ปลาทับทิมไม่ปลาตัวอื่นมันหายไปไหนหมด
ไม่เคยหมัวมาหายใจเลยนะ
น้ำมันน้อยไปด้วยซ้ำนะน้ำมันงวดลงอ่ะนะ
เออน้ำมันน้อยไป
น้ำมันน้อย คือน้ำก็เอาไปใช้ทางการเกษตรหมดนะ
ใช่มันลงไปเนาะ เออ
เขาไปดูดแล้วก็ไปไปเลี้ยงเลี้ยงพวกพืชผักใช่ไหม
เออน้ำมันกันลง
มันก็เลย <laughs> คือน้ำวิ่งมา <laughs> ไม่ทันกับน้ำที่ออกไป
อันนี้คือน้ำที่มาจากไหนอ่ะ
เนี่ยน้ำที่เราเขาพยายามจะปล่อยให้มันหญ้า เนี่ยข้าวขึ้นก่อน ข้าวขึ้นก่อนหญ้าแฝก
ไอ้ต้นนี้ต้นอะไร
โอ้ยมีข้าวโพดด้วยแม่ นี่ไงอ้อยอ้อย
มันตายง่ายอ่ะ
อ่ะ
ต้นมัลเบอร์รี่ของอ้อย
อ่ะมันออกลูกไหม
เออมัน มัน
อะไรออก
ต้นมัลเบอร์รี่
มาเบอร์รี่
ออกลูกอีกรอบหรือเปล่า
ไม่รู้มัน
เออนั่นไง
ไอ้นี่มันออกลูกใหม่หรือว่าออกลูกเก่าอะนะ
ใช่ออกลูกใหม่แล้วไอ้รุ่นรุ่นเดียวกันก็กำลังออกลูกอยู่อะ
เออเหรอ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยมัลเบอร์รี่แม่ด้วยเลย
นี่ไง
เออลูกลูกหม่อนนะ
ลูกหม่อน
แต่เมื่อเล็กๆกินอ่ะ
เออรกจังไอ้นี่อะไรวะเนี่ย
นี่ข้าวโพดแม่ จริงๆไปหาพันธุ์ข้าวโพดมาปลูกแม่ด้วยอันนั้นเบิ่มเลยนะออกออก
ออกลูก
ออกฝักแล้วออกหมอยที่ว่ามันเป็นนั่น
อ่า
เออลองไปดูดิ
โอ้ยแม่อย่าไปไม่เอา
โอ้ต้นกล้วยอ่ะต้น
ข้าวโพดออกข้าวโพดออกฝักแล้ว <laughs> นี่อ้อยมาดูต้นทุเรียน เหรอ มะม่วงใหม่เหรอ โอ้ยทุเรียนทุเรียนทุเรียนโอเคนะทุเรียนไม่ตายอ่ะ ทุเรียนโอเคเลย นี่มะนาวอ้อยเด้อ
เออ
ไอ้ข้าวมะนาวมาผูกตรงนี้นะ นี่ไง เออ เขาปลูกต้นไม้เป็น <laughs> เราปลูกไม่ไป เรามั่วเอา นี่อ้อยแมวมะนาวไปสักลูก
มันยังไม่มีไอ้นี่เลยป๊าป๊ามันไม่มีน้ำหรอกป๊า
นะ มะกรูดมะนาว ไม่มีน้ำ
น้ำมันจากนี่หรอก
<laughs> น้ำมันจะสกปรกก็ว่าน้ำมาจากไอ้กลุ่ม
อ๋อไอ้นี่เป็นน้ำจากอะไรไม่ใช่น้ำ
น้ำจากบ่อปลาอ่ะ
เหรอไอ้นึกว่ามาจากไอ้
อ่า น้ำมาจากบ่อปลาอ้อย เดี๋ยวอ้อยต้องไป
โอ้
<laughs>
นึกว่าจะหาน้ำสะอาดล้างมือ
น้ำสะอาดไม่มี อ้อยต้องไป <laughs> ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดมือ <laughs> ตลก
ลูกหลานอุตส่าห์เดินมาถึงนี่นึกว่าน้ำไม่นี่นึกว่าน้ำบาดาล
โอ้นี่มะม่วงมะม่วงแก้ววะเนี่ย ใช่ไหม
ไม่รู้
เออ มะม่วงอะไร
วันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่โยมนะขอให้มี ถึงหนึ่งร้อยความสุข แล้วก็มีหนึ่งพันความสดชื่น มีหนึ่งหมื่นความสมหวัง เข้ามาเข้ามาข้างในได้เลยแต่โยมเข้ามา เลื่อนรถเข้ามาเลยดึงรถเข้ามาข้างในได้เป็นไรเดี๋ยวจะได้กรวดน้ำ
ครับ
มีหนึ่งร้อยความสุข หนึ่งพันความสดชื่น
ครับ
หนึ่งหมื่นความสมหวัง
อืมทางไม่
อ่าในหนึ่งแสนพลังมีหนึ่งล้านความสำเร็จนะโยมนะสาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงกล่าวคำถวายสังฆทานก่อนโยม ตั้งนะโมสามจบนะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวะ ขยวหัง นิพพานังโหตุสาธุคุณโยมประเคนได้เลยครับ วางวางบนนี้เลยโยมโยมวางบนนี้สาธุ เดี๋ยวคุณโยมเตรียมที่กรวดน้ำมาให้ท่านนะสาธุจ้ะ สาธุจ้ะสาธุจ้ะวาง สาธุวางบนนี้เลยจ้ะที่กรวดน้ำเห็นไหมโยมหยิบที่กรวดน้ำนี่
อ๋ออ๋อที่คน
ที่กรวดน้ำแจกไปเลยคนละอันคนละอันจ้ะ คุณโยมจะร่วม สร้างเสาโบสถ์นะโยมนะ เนี่ย สร้างเสาโบสถ์หนึ่งตารางเมตรหนึ่งร้อยบาทคุณโยมนะจะได้เป็นกำไรหยกหนึ่งเส้น สร้างเสาโบสถ์นะโยมเสาโบสถ์โบสถ์หลวงพ่อโตสาธุใส่ในตู้นี้เลยสาธุจ้ะ นะเหลือสี่เส้นนะ เอาไม่กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเส้นเลยเหรออ่ะขอขอกำไรด้วยจ้ะคุณอ้อย เอากำไรมาด้วย สาธุจ้ะสาธุจ้ะ ร่วมสร้างเสาโบสถ์อธิษฐานกันโยมยกมือยกขึ้นอธิษฐานขึ้นหัวสาธุนะใส่ในตู้เลยจ้ะสาธุได้โยมกรวดน้ำนะจ๊ะ ตั้งใจกรวดน้ำเทเทน้ำคุณโยมถือ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาระชตังวามณีวาทนังวาทีฆังวาอัฏฐังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยะอิติมีมานะมามีหังขอให้มีสตังเต็มกระเป๋า สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า สาธุจ้า เอาใคร อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ ติจีวรานิ
อืม
สัปปริวารานิ
อืม
ภิกขุสังฆัสสะ
เดี๋ยวต้องถ่ายรูป
โอโนชยามะ
ให้
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ลำดับแรกนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณสุวิทย์ เพชราภิรัตน์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทชัยราชการกรุงเทพจำกัดพร้อมภริยาได้ถวายเครื่องทำแด่พระมหาเถระประธานสงฆ์ครับ
ก็เลยไปดึงเอานะอย่าไปว่ากันแล้วกันโอสถจัดการเองแล้วแลกให้เสร็จเลยเป็นธนาคารเป็นกลางให้เสร็จไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่สังขาร
วางไม่ใช่แมว
เออเดอร์ลอดจ์